สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนางพามากินก๋วยเตี๋ยวหมูสไลด์น้ำตก หมูสไลด์พี่น้อง แคบหมู ยอดมะระอ่อน ต้นหอมผักชี พริกหวาน อ่า มะระ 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 กินกับไปละพี่น้อง กะหล่ำ มาบัด แคบหมูมีหม้องไว้ ปรุงมาแล้วล่ะพี่น้อง เอาคนก่อน หมูสไลด์เน้นๆเลยพี่น้อง ชิมก่อน แคบหมู หมูสไลด์ล้วนๆเลยพี่น้อง ใส่ไม้ตะเกียบบ่ถนัดเนาะ อืม อืม อดใส่มือบ่ได้เด้ ใส่มือไวพอเป็นลม กินกับยอดมะระอ่อน อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่เด้อพี่น้อง เสียงเครื่องดูดน้ำ เสียงเครื่องดูดน้ำกับเสียงจักจั่น หลายหลายพี่น้อง มันหลบบ่ได้เนาะ จักสิไปนั่งไสพี่น้องเอ้ย อ่อนยอดมะระอ่อน ขมอำลำเลย ฟ้าฮ้องบ่พี่น้อง อากาศดีมื้อนี้ ฟ้าฮ้อง ตกจักบาทแหน่นะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ อื้อหือ เสียงแม่พี่น้อง แคบหมูไว้ล่าง ไม่หมองไว้ อืม ฮ้องอยู่ทางใดน้อ ยอดมะระนะพี่น้องเอ้ย เสียงหลายอย่างพี่น้องเอ้ย จักหยังแหน่ เสียง จักจั่น ไก่ จิ้งหรีด ฟ้า ตอนนี้นก <laughs> เสียงธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติมากเลย สนั่นหวั่นไหวได้รอบหูเลย รอบข้างเลย อืม ฟ้าพี่น้อง ฟ้าวกินก่อนเด้อ อืม เสียงหยังเป็นเสียงหยังพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เทิงรถ อือฮึ ตกในเถิน ฟ้าครึ้มพี่น้องมาแล้วมั้งฝน อากาศดีดี ฟ้าก็ฮ้องครึมครึมครึมอยู่ ย้านสิลงก่อนอยู่ ฟ้าวเด้อ แล้วก่อน อืม มาก่อนซะเนาะ ฟ้าวเด้อ ขอเวลาจักห้านาที อื้อฮือ อื้อฮือ พี่น้องคำสุดท้ายฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง ฟ้าคมคำคำเลย ยายนางไปก่อนเด้อ กินบ่สุภาพประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายนางแหน่เด้อค่ะ